สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีครับ จากกระแสน้องหมูเด้งครับ ซึ่งเพิ่นอยู่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับเนาะ ก็เป็นกระแส ความน่ารักนะครับ ผู้ใดก็อยากเบิ่งความน่ารักของน้อง แต่ว่าคนขอนแก่นกับคนอีสานนะครับ รู้สึกว่าระยะทางมันไกลครับ มื้อนี้ลุงพานทองก็มาแนะนำครับความน่ารัก ให้ทุกคนทุกคนได้เห็นครับ อยู่ สวนสัตว์ เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับ หม่องนี้ก็จะมีน้องหมูด้วงครับน้องหมูด้วงมะพร้าวนะครับ ซึ่งมีความน่ารักหลายครับน้องตอนนี้ก็อายุห้าเดือนแล้วนะครับ ลุงก็พามาเบิ่งในช่วงเช้าๆนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเบิ่งหลายหลายครับ ยอดผู้ชมก็หลายขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะมี พ่อกับแม่นะครับเพิ่นอุ้มอุ้มเด็กน้อยมาเบิ่งนะครับ เพิ่นก็เว้า เรื่องน้องหมูด้วงเนาะครับเนาะว่าน่ารักหลาย ผมก็เลยเข้าไปถามเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใด มาเบิ่งน้องหมูด้วง เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าที่มามื้อนี้น่ะเป็นเทื่อแรกครับ มาเพราะว่า น้องหมูด้วงกับน้อง มีคุณครับ ซึ่งเป็นลูกเพิ่นนั้น เกิดมื้อเดียวกันครับก็เฮ็ดให้ เกิดความเซอร์ไพรส์กับคนที่มาเบิ่งน้องหมูด้วงแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็พวกผมหลายๆครับก็มาชมความน่ารักของ น้องหมูด้วงและน้องมีคุณได้เลยครับ
มาดูพี่หมูด้วงเหรอน้องกี่เดือนคะเนี่ย
นี่น้องอะไรน้อง
ห้าเดือนเอาเพื่อนกันกับหมูด้วง
เกิด
มาดูเพื่อนเหรอคะ
เกิดเกิดวันเดียวกับหมูด้วง
ว้าวเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
ออกมาจากขอนแก่นนี่แหละครับครับผม
แล้วทราบว่าวันนี้ตั้งใจมาชม
ออกมามาดูน้องหมูด้วงนะ
ที่ไฮไลท์เห็นว่าน้องชื่อน้องอะไรนะ
อ๋อน้องน้องมีคุณครับมีคุณ
น้องมีคุณนี้ก็เกิด
เกิดวันเดียวกันกับกับน้องหมูด้วง
อ๋อเกิดวันเดียวกันกับน้องหมูด้วงวันที่เท่าไหร่คะ
สิบห้าเมษายน แม่ไปสืบมา
จะรู้ไหมว่าหมูด้วงเกิดวันเดียวกันกับหนู
ใช่
หมูคุณคะ
หมูคุณคะ
หมูคุณ
อันอันนี้เป็นครั้งแรกเหรอคะที่คุณพ่อ
อ๋อ ใช่ครับครั้งแรก
ช่วยเล่าความประทับใจพอมาเจอน้องหมูด้วง
อ๋อ น่ารักดีครับ
น้องก็น่ารักมากค่ะ
แล้วเขาดูดูง่ายกว่าที่ที่นึกว่าจะอยู่ไกลๆนึกว่าดูดูใกล้ดีอ๋อก็ก็เชิญชวนมาดูน้องหมูด้วงนะครับ น้องเขาก็อยู่ใกล้ๆดีแล้วก็ ดูไม่ไกลจากขอนแก่น ครับน่าจะเดินทางมาง่ายครับครับผม
ฝากฝากเชิญชวนด้วยลูก
อ่ามีคุณ มีคุณ
มีคุณฝากอะไรถึงผู้ชมลูกให้มาชมเพื่อนหนูด้วยใช่ไหมให้มาชมเพื่อนหนูด้วย
ใช่ไหมเป็นเพื่อนกันเลยใช่ไหมมีคุณ
เกิดวันเดียวกันเลย
วันเดียวกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะมาจากอุดรธานีค่ะ
ตั้งใจมาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นนี้ตั้งใจมาชมอะไรคะ
ก็หลักๆก็เลยหมูด้วงค่ะใช่ น้องน่ารัก
น่ารักค่ะ
เห็นเห็นใน TikTok ก็น้องอ้วนแล้วแบบ <laughs> พอเจอแล้ว ตรงปกค่ะ น่ารัก น่ารักกว่าในใน TikTok อีกค่ะ ใช่ ขอเชิญชวนนะคะ คนที่อาจอยู่ต่างจังหวัดใกล้จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็ใกล้ๆเราเองภาคภาคอีสานก็เชิญชวนนะคะ ทุกคนมามาชมน้องหมูด้วงนะคะ น้องน่ารักมากค่ะ ตัวจริงน่ารักกว่าใน TikTok อีกค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากสกลนครค่ะ เป็นสาวผู้ไทยนะคะน้องซินุ่นสาวผู้ไทยค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ตั้งใจมาหาน้องหมูด้วงเลยค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่ใกล้ๆสกลนะคะ ใกล้ๆภาคอีสานเรานะคะ ก็เลยแวะมาหาน้องหมูด้วง ติดติดตามก็คือน้องฟีเวอร์มาจากน้องหมูเด้งแล้วทีน้องก็เป็นเครือญาติกันแล้วก็เลยติดตามมา พอมาเจอน้องก็น่ารักค่ะแบบเด้งดูหนุบหนับแบบดูตุ๊ปุ๊ถ้าภาษาทางบ้านหนูก็จะแบบเป็นตะแพงแบบอุปูเป็นตะแพงขนาดประมาณนี้ค่ะค่ะก็หนูก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้าอยู่ใกล้นะคะ ก็แวะมาเที่ยวมาหาน้องหมูด้วงได้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน
วันนี้ตั้งใจจะมาชม
น้อง หมูด้วง หมูด้วง
ติดตามน้องทางช่องทางไหนคะ
ก็ดูในออนไลน์ของสวนสัตว์เอใน Facebook อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ครับ น่ารักดูอบอุ่นเยอะ ครับผมคนที่ยังไม่เคยมานะก็ มาชมได้ที่นี่อบอุ่นน้องน่ารักแล้วก็บรรยากาศสบายสะอาดสดชื่น นะมามาชมได้น้องมีให้ชมตลอดไม่ผิดหวัง ยินดีต้อนรับครับขอนแก่น
แต่น้ำก็เรา
น่ารักไหมหมูด้วงน่ารักไหมครับ
น่ารัก
น่ารัก
เชิญด้านนี้เลยนะคะ
กลับไปเลี้ยงบ้านไหมลูกกลับไปเลี้ยงบ้านไหมเอาไหม
หนู
เอาบ่
หนู หนู ลุงก็ถามอะไรลูก
น่ารักไหม
หมูเด้ง
ลองลองเรียกชื่อสิหมูด้วงเลยลองเรียกเรียกชื่อหมูด้วง
หมูด้วงเลยลูก
เรียกพูดแรงๆอ่ะหมูด้วง
หมู
อ้วนหมูด้วงหมูด้วงหมูด้วงอ่ะพูดดิ
อยู่นานๆ
อ่า
ครับ
หมูด้วง
โอเคเก่งมาก
ครับ
กลับไปเลี้ยงบ้านไหมครับ
เห็นไหมน้องดุกดิกดุกดิกอยู่ในน้ำนะคะน้องสนใจแล้วลูกคอยสนใจยังเนาะอุ้ยน่าฮักจังเลย
ใคร
หมูด้วงนี้จะมีพ่อชื่อณเดชน์แล้วก็แม่ยาย่านะคะ หมูด้วงจะมีแม่ยาย่ากับพ่อณเดชน์จะมีลูกทั้งหมดห้าตัวนะคะ สี่ตัวจะเป็นพี่สาวเขานะคะแล้วก็หมูด้วงนี้จะเป็นน้อง ตัวเล็ก น้องชายสุดท้องก็ห้าห้าเดือนค่ะน้องเพิ่งอายุห้าเดือน
และเห็นบอกว่าหมูด้วงนี้ก็เป็น ญาติกันกับหมูเด้งที่เขาเขียว
อ่าใช่ค่ะเป็นหลานของหมูเด้งค่ะ
เป็นเป็นหลานของหมูเด้ง
ค่ะ
อ๋อค่ะ หลังจากที่น้องหมูด้วงคลอดออกมาเนี่ยส่งผล สร้างความสนใจมากน้อยแค่ไหนให้กับนักท่องเที่ยวคะ
จากกระแสของอันนี้ต้องขอขอบคุณ Keeper สวนสัตว์เขาเขียวนะคะ ที่มีแรงผลักดันให้น้องหมูเด้ง ที่จะส่งมาส่งต่อถึงน้องหมูด้วงด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จากการที่สื่อของน้องหมูหมูเด้งอะค่ะ ทำให้ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมในสวนสัตว์ ก็คือต้องการที่จะมาดูน้องหมูด้วงนะคะของสวนสัตว์ขอนแก่นเราด้วยนะคะ อาของน้องหมูด้วงนี้จะ เขาจะน่ารักก็ช่วง เขาจะขี้เล่นหน่อยนะคะ ช่วงประมาณเดือนสองเดือนนะคะสองสามเดือนช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงอายุ สี่ห้าเดือนนี้ก็จะนิ่งจะเรียบร้อยน่ารักนะคะส่วนการดูแลของน้องหมูด้วงนะคะ ส่วนใหญ่เราจะดูพฤติกรรมนะคะ การกินนม ดูพฤติกรรมช่วงเช้าก็จะเฝ้าดูนะคะ ดูสุขภาพเขาด้วยช่วงเช้าแล้วก็คอยให้อาหารแล้วก็คอยให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวณจุดจุดนี้ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยน้องทานน้องทานอะไรบ้างคะน้องหมูด้วง
ช่วงนี้น้องยังยังกินนมเป็นเป็น หลักอยู่นะคะ อาหารที่เริ่มกินได้ก็จะมีกล้วย มี มะละกอสุกแล้วก็มีไอ้ผักบุ้ง ส่วนผักที่อยู่ตามธรรมชาติของสวนสัตว์ที่เราหามาให้เขาก็จะมีผักขมนะคะ แล้วก็ยอดใบชะมวง อาหารใบอ่อนๆนะคะ ให้เขากินก่อนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของเพจนะคะ TikTok ของหมูด้วงกับแก๊งตัวตึงนะคะ
จะมีเพจแล้วมีอะไรบ้างคะ
มีแล้วก็มีเพจของสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ ที่จะเข้าชมน้องชมความน่ารักของน้องนะคะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะสวนสัตว์ขอนแก่นของเราก็จะมีน้องหมูด้วงนะคะ เพื่อจะต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็พี่แอ๋วจะคอยแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยว ที่จะเข้ามาเที่ยวชมนะคะ พี่แอ๋วจะอยู่ณจุดจุดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ใช่ไหมคะเรียกนี่คือมาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมูด้วงครับหมูด้วงครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อนะอย่าดื้อนะเด็กดีของแม่อย่าดื้อนะ เก่งมากลูกเก่งมาก น้องไม่ต้องขึ้นมาลูกน้องไม่ต้องขึ้นมา น้องจะลงน้ำไหม จะลงน้ำไหมครับ
ไม่ต้องต้องพังขึ้นเลย
โทษครับ
แช่ตูดเอาตูดแช่น้ำด้วยเนี่ย
เอาหันตูดเข้าเมื่อกี้ค่อยๆตูดหย่อนมา
ชอบไหมครับเด็กๆชอบไหมครับ
พวกอย่าลืมสัมภาษณ์เด็กๆด้วยนะ
ตัวอะไร ตัวอะไรครับ
มาเร็วมามามา พอแล้วพอแล้วมาตามมาเร็ว
ย้อนแสงอะไร
อ่า
ล่าสุดผู้ชายได้แอลเป็นชายน้อยแล้วนะ
หมูเด้งหมูเด้ง
ไปแม่น้ำใส่แม่คือตรงใส่หน่อย
ว้าย
ทำไมดูน้องเหมือนลูกชายน้อยเลยค่ะ
เป็นทุกอย่างไม่ใช่ฮิปโปแคระ
โอ้มันเข้าไปในกะละมังเลย
เดี๋ยวถ้าเขากินอาหารเสร็จเดี๋ยวเขาเข้านะคะ บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้าค่ะ
โลก
จากทูอิปโอกัง
มาเลยลูกมาดูแล้วน้องกำลังกินข้าว
น้องกินยังกินผักอ่อนๆอยู่นะคะ เป็นผักบุ้งบางทีแล้วก็หาอาหารที่อยู่ในสวนสัตว์นะคะที่มันเป็นผักอ่อนๆก็ผักขม ใบยอดตำลึงให้น้องนะคะ
หนูจะเอาอะไรคะหนูจะไปดูเขาก็ได้ อาจารย์หันหน้ามายืนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูป
ร่วงมาให้หมู
หนึ่งสอง ทำไมไปนอนทับอาหารแม่
มันเย็นหรือว่ามันยังไง
เออนั่นน่ะสิ
ก็ไปเลยลูกด้วยเลยค่ะ
แม่ให้แม่กินเหรอ
ด้วงออกมาลูกออกมา ออกมาลงบ่อน้ำไปเลยลูก ลงบ่อน้ำครับ ให้แม่กินอาหาร
เอาเจ้าของไป ขวางของกินแม่เลย
ขนาดขวางขนาดนั้นแม่ยังบ่บ่บ่ใจหายด้วยค่ะ
เออ
ความหักของแม่
เออ
ดูกระดุกกระดิก
อาการมันเป็นยังไง
ปีนเลยน้องน้องปีนได้ แต่ว่าอย่าลงไปใกล้นะ ถ้าน้องแอลไม่ได้ไปด้วย ชอบแกล้งจังเลยนะ ผม
พร้อมน่าจะ
ไปเลยครับ
โอ้
ของน้องอยู่นี่ครับผม มา
วิแลบลิ้นด้วย
มา อะไร จะกินยังไงเนี่ยฮะ เอายังไง กินท่าไหนก็ไม่อร่อยเหรอ
ขอกินเหรอ ขอกินเหรอคุณพ่อ
เดี๋ยวคุณพ่อมีอาหารด้านในนะลูก อ่ะให้หนูลงเล่นน้ำอ่ะให้หนูลงเล่นน้ำอ่ะใครอยากเล่นน้ำเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำนะ
ลงไปเล่นน้ำเลยนะหมูด้วง
ลงไปเล่นน้ำครับเหงื่อเต็มตัวแล้วครับลงไปเล่นน้ำเลยครับไม่ขยับมาทางนี้ขยับมาทางนี้มันจะได้ใกล้กว่าอ่านั่นแหละลงไปได้เลยแม่กินหมดแม่กินหมดแล้วดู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 แม่เล่นน้ำแล้วแม่เล่นน้ำแล้ว no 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 ไม่เอาลูกไม่เอาเด็กดีของแม่ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาครับทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยพอณเดชน์
โอ้
เฮ้ยแม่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 กินเลยแม่กินเลยแม่กินเลยแม่ลงน้ำแล้วแม่ลงน้ำแล้วน้องมาลงน้ำลูก
ชื่อณเดชน์ค่ะ
นางก็กินเรื่อยๆนะ
แม่กินหมดแล้ว
แม่กินของหนูหมดแล้วหนูจะมาเล่นกับแม่นี่ไม่ได้แม่ยาย่ากินของหนูหมดแล้วทางนี้ทางนี้ด้วงทางนี้วันนี้ใครจะลงเอเอเนาะโอ้โหยาย่าหนูกินของลูกหมดเลยอ่ะ
แล้วณเดชน์ล่ะคะ
ณเดชน์นี่สิบกว่าปี
เอาเลยณเดชน์เด็กกว่า
เด็กกว่าค่ะ
เบิ้งตูดเบิ้งตูด
น้องชอบแกล้งแม่จังเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับก้นเด็กกันนะ
จับก้นเด็กกันนะ
จับก้นเด็กกันนะจับก้นเด็กกันนะเด็กน้อย
เป็นเมือกนี่คือตัวเขาผลิตเมือกมาตัวใหญ่มากเลยอ่ะไอ้อ้วน
อันนี้คือเมือกของเขานะคะป้องกันผิวป้องกันแมลงค่ะ
อ๋อเมือกเมือกเขาเอง
ค่ะเมือกเขาเอง
เป็นครีมกันแดด
ควรดูแลอย่างนี้
ปกติเราให้อาหารแค่รอบเดียวแต่ตอนนี้เราจะให้นักท่องเที่ยวคือ
ก็เลยให้สองรอบ
สองรอบก็คือเก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็บ่ายโมงครึ่ง
อ่าก็ดีเป็นการดึงนัก
หมูด้วง หมูด้วง
แบตเตอรี่
หมูด้วง
แบตเตอรี่อ่อนแล้ว
แบตเตอรี่อ่อน
ทำไมเขาอยากนอนแล้ว
อันนี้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 คือง่วงเหรอคะ
เขาเขามีความสุขค่ะเขากินแล้วเขาจะนอน
นอนในน้ำนี่เหรอครับ
นอนจนแม่เขาอิ่มค่ะแม่พา
แบตเตอรี่อ่อนแล้วเอาผักบุ้งไหมเออผักบุ้งไหมอ่ะ
น้องก็หลับในในอ่างนี้ใช่ไหม
กินผักบุ้งแล้ว
หมูด้วง
Yeah.
น้องหมูอ้วน
บาย
มีมีพี่โบ
ฮิปโป
น้องฮิปโปชื่ออะไรลูกน้องฮิปโปชื่ออะไรครับ
หมูเด้ง
หมูอะไรนะ
หมูด้วงนะคะ
หมูด้วงหมูด้วงเรียกหมูด้วงสิ
มีมียีราฟด้วย
ไหนไหนลูกไหน โอ้น้อง น้องทำอะไรอ่ะ
น้อง
น้องอาบน้ำ
น้องอาบน้ำหนูอาบน้ำหรือยังครับ อาบอาบกับหมูด้วงไหม อาบไหม
เฮ้
ฮะ
จริง
เก่งมาก
ไป เดินต่อ
มาเช็คอินกันนะครั
เช็คอินกันนะคะ
มาเช็คอินครับ
มาถึงสวนสัตว์ขอนแก่นแล้วนะคะ น้องหมูด้วงอยู่ตรงจุดนี้นะคะ